ฮะ
เวทเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
Mega Space สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค น้องแกะแล้วค่ะ เก่งจังเลย
ใหญ่มากใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ กล่องใหญ่ไหม ใหญ่มาก
ใหญ่ไปนะ
โอ้โห เราจะลุ้นได้ได้ตัวไหนดีนะ
มันมีกี่ตัวเนี่ยเอ้ยทำไมหนักใช่ไหม
มีตัวเดียวเลยนะ เท่าที่ได้ยินมานะ
ตัว
มีตัวเดียว
มันจะเป็นตัวเดียวจริงก็ไม่จริง มันแกะตรงไหน
ช่วยแกะแล้วเราจะได้ตัวอะไรนะ
ซีเค นะโมซีเคนะโม
ต้องทำยังไงจึงจะได้
ซีเค
secret เวลาจะแกะของสุ่มต้องทำยังไงจะได้ secret ไหนทำให้ดูหน่อย
นะโมซีเคนะโมขอให้ได้ซีเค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 
อ๋อต้องทำแบบนี้เหรอ แล้วจะได้เหรอ
ซีเค
โอเค ไหนลองดูซิว่าได้จริงไหม
จะได้ ไม่รู้เหมือนกันที่มันก็คือได้
อะไรนะนะโม secret เนี่ยเหรอ
ใช่ เฮ้ยมีกล่องเดียว
อุ้ย อุ้ย เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนาะ เราไม่เคยแกะเลยตัวใหญ่ ว้าว ว้าว เขาแพ็คมาด้วย เขาอยู่ใน
มันคือ ซีเค
ใช่เหรอเปิดให้เห็นก่อน
ใช่ไหมเนี่ยแต่มันชัดแบบ มันใช่ secret ไหมเนี่ยอยากไม่รู้อ่ะอยากเข้าไปดีหลายตัวเลย
เอาลองแกะดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปัดน้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะแถมมีมือด้วย
ใช่ไง ก็บอกแล้วไงว่าตัวใหญ่เลยนะ ตัวเนี้ย ใหญ่กว่าตุ๊กตาอีก
ไม่มีแล้ว
เอาเร็ว
นี่ น้องสวยมากเลยแบบนี้จะบอกให้
โอ้ยมีถุงผ้าด้วย มีถุงผ้าด้วย
เหมือนกันเลย
ว้าว ตัวอะไรเนี่ย
มันคือ
สีอะไร เอากล่องมาดูข้างๆซิเป็นตัวไหน ตัวไหนมิ
ตัวแรกตัวที่หนึ่งเลย
อ๋อตัวที่หนึ่งนะ ว้าว ไหนโชว์ทุกคนดูด้วยค่ะ ว่าน้องเป็นยังไง หน้าตาน้องเป็นยังไง โอ้หมวกกันน็อกแล้ว เห็นหน้าชัดๆเลยนะ
นี่
ว้าว สีพิงค์เลย
ใช่
เอาสองตัวมายืนข้างๆกัน ใหญ่กว่าเยอะไหม เยอะไหมลูก โอ้โห ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ โอเค <laughs> เป็นพี่น้องกันเลยนะ อ่า bye bye ทุกคนค่ะ
นี่ใส่
บอกทุกคนว่าติดตามน้องฤทธิ์ต่อนะ ลูก เอา bye bye ทุกคนก่อนค่ะ นี่
บ๊ายบาย
นี่หันมาสิคะ แล้วติดตามน้องฤทธิ์ได้ที่ไหนคะ
เอาไปที่ปั๊บปะ
แฟนดอม
ไป
ใช่ไหม โอเคค่ะ สวัสดีครับ